ไปดูความน่ารักสดใสนะคะของน้องๆนักศึกษาวัยทีนทั้ง ยี่สิบ คนที่ผ่านเข้ารอบการประกวด Campus Star สองพันยี่สิบสาม นะคะ ซึ่งล่าสุดตอนนี้นะคะ ทั้งหมดเนี่ยก็จะเตรียมตัวไปสู้กันต่อค่ะในรอบตัดสินระดับประเทศแล้วล่ะค่ะ ต้องบอกว่าลุ้นกันตั้งแต่รอบภาคนะคะจนล่าสุดได้ตัวแทนรอบสุดท้ายเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการเฟ้นหาดาวดวงใหม่กับโครงการ Campus Star สองพันยี่สิบสาม นะคะเพื่อตามหานักศึกษาที่ครบเครื่องทั้งความสามารถและบุคลิกภาพที่ดีพร้อมชิงทุนการศึกษาแล้วก็ได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง Mono ยี่สิบเก้า นะคะโดยเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมาเป็นการแข่งขันรอบ qualify คัดเลือกตัวแทนจาก สี่สิบ คนให้เหลือเพียง ยี่สิบ คนสุดท้ายค่ะแล้วก็จะไปสู้กันต่อในระดับประเทศนะคะงานนี้น้องๆก็ต่างงัดไม้เด็ดมาโชว์ความสามารถตามสไตล์ของตัวเองแบบไม่มีใครยอมใครเลยเพื่อเรียกคะแนนจากคณะกรรมการกันอย่างถึงพริกถึงขิงเลยค่ะซึ่งงานนี้ก็ยังได้รับเกียรติจากคุณบอยปฐมพงศ์ศิรชัยรัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชนคุณแดงธัญญาวชิรบรรจงประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตรายการบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชนคุณหยุ่นยิ่งยศปัญญารองประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายผลิตรายการบริษัทโมโนเน็กซ์จำกัดมหาชนและคุณปูภูริวัฒน์กิตดิศรีสวัยนะคะผู้จัดการอาวุโสฝ่ายควบคุมการผลิตรายการ Mono ยี่สิบเก้า ที่มาร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสินในครั้งนี้ด้วยค่ะและความเข้มข้นในรอบคัดเลือกนะคะก็ได้ข้อสรุปแล้วพร้อมประกาศผลผู้ที่ได้เป็นตัวแทน ยี่สิบ คนสุดท้ายกับ สิบ หนุ่มหล่อและก็ สิบ สาวสวยนะคะที่จะต้องไปประชันกันอีกครั้งในรอบ final วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ค่ะ
จริงก็รู้สึกท้าทายนะครับ แล้วก็ตื่นเต้นทุกการแข่งขันครับ เพราะว่าเพื่อนๆแต่ละคนก็ดูมีความสามารถกันทุกคนเลย เพื่อนๆดูเก่งกันทุกคนเลยครับ
ดันค่ะมาตั้งแต่รอบระดับภาคแล้ว กดดันว่าวันนี้เราต้องเข้า top สิบให้ได้ ซึ่งเราก็ทำได้ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็โล่งใจมากค่ะวันนี้
หลังจากที่ได้โชว์การแสดงไปนะคะ ก็คือรู้สึกว่า acting ตัวเองก็ค่อนข้างดี ดีจ๋า แต่ว่าเราก็ไม่ได้มั่นขนาดนั้น การแสดงยังจะต้องพัฒนาต่อไปอีกค่ะ แล้วก็ต้องสู้ๆต่อไปเรื่อยๆค่ะ
อันดับแรกเลยก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้ผ่านเข้ารอบนะคะ ตอนที่ท่านคณะกรรมการแนะนำก็รู้สึกว่าเป็นกำไรมากเลยค่ะที่ได้มาแสดงให้ท่านคณะกรรมการดูแล้วก็ได้คำแนะนำกลับไปพัฒนาตัวเองค่ะ ก็ดีใจมากๆค่ะ
ขอบคุณช่อง Mono ทเวนตี้ไนน์ นะคะ ที่ให้โอกาสพวกเราได้เข้ามาร่วมคัดเลือกรอบ qualify นะคะ แล้วก็ฝากติดตามพวกเรารอบ final วันที่ สิบสี่ มกราคมที่เซ็นทรัลเวิลด์ด้วยค่ะ